5 นาทีต่อจากนี้ไป พบกับรายการ คุยไปไร้สาระ จัดรายการโดยผู้เฒ่า .com คำเตือน ฟังแล้วอย่าเก็บไปคิดให้ปวดหัว สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมผู้เฒ่า .com ครับ รายงานตัวมื้อนี้นะครับ กับเรื่องพูดไปไร้สาระคือเก่านะครับ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นำเอาเรื่องไร้สาระเบาๆนะครับ ที่ฟังแล้วสนุกบ่นะครับ <laughs> อาจสิสนุกนะครับ อย่าเครียดนะครับ กับเรื่องไร้สาระเหล่านี้นะครับ เฮามาฟังให้ม่วนๆนะครับ แล้วก็มาร่วมกันคอมเมนต์ว่าไอ้ที่มันไร้สาระไปเนี่ยมันแม่นบ่นะครับ คอมเมนต์แบบไร้สาระที่บ่มีอิหยังก็ได้นะครับ ขอให้เฮาได้อมยิ้มเนาะครับเนาะ <laughs> สำหรับเรื่องนี้นะครับ เอาเรื่องที่ยอดฮิตนะครับ หลายๆท่านอาจสิบ่เคยฮู้นะครับ บ่เคยฮู้ว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเฮาคิดว่าท่านผู้หญิงหลายๆคนเนาะ อาจสิรักนวลสงวนตัวเก็บความรู้สึกไว้นะครับ แต่จากที่ผมศึกษาจากเพจหนึ่งนะครับ เขาบอกว่านะครับ ท่านเชื่อบ่ว่าผู้หญิงนะครับ มีสถิติการเบิ่งหนังผู้ชาย เอ้ย หนังผู้ใหญ่หลายกว่าผู้ชายถึงหลายเท่าเลยนะครับ เชื่อบ่นะครับ <laughs> นี่เป็นความลับนะครับ เป็นความลับที่เฮามาคุยกันคลายเครียดนะครับ อย่าคิดอีหยังหลายนะครับ ก็คือจากสถิตินะครับ เขาบอกว่าถ้าท่านฮู้นะครับ เรื่องนี้แล้วท่านสิอึ้งนะครับ เพราะว่าผู้ใดก็เชื่อว่าที่จริงแล้วนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมียอดเข้าชมหนังผู้ชายหลายกว่าผู้ชายอีกนะครับ ยอดเข้าชมหนังผู้ใหญ่นะครับ หลายกว่าผู้ชายอีกนะครับ ถ้าเป็นสาวๆของประเทศไทยเนี่ยครับ เชื่อบ่ว่าเข้าเบิ่งหลายเป็นอันดับ 3 ของเอเชียเลยนะครับ เหนือกว่า รองมาจากมาเลเซียกับอินโดนะครับ <laughs> รองมาจากมาเลเซียกับอินโดนะครับ เป็นที่ 3 นะครับ ถือว่า <coughs> เหนือความคาดหมายนะครับ และทั้งที่จริงนะครับ เฮาเห็นว่าในสังคมภายนอกเนาะ ดูคือว่าผู้ชายเนี่ยน่าสิหุ่นแล้วก็เบิ่งหนังพวกนี้หลายกว่าผู้หญิงครับ แต่จากสถิติแล้วเนี่ย มันกลับกันพี่น้อง <laughs> นะครับ ถ้าท่านเป็นผู้สาวในไทยนะครับ แม่นบ่ เปิดเผยตัวเองมานะครับ ว่าลักเบิ่งหลายกว่าผู้ชายแม่นบ่นะครับ ซึ่งนะครับจากสถิติจากของเพจเพจหนึ่งนะครับ เขารายงานว่านะครับ เปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงไทยนะครับ มียอดการใช้งานผ่านมือถืออยู่ที่ 80% นะครับ ต่างจากผู้ชายนะครับ ซึ่งมียอดการใช้มือถือเบิ่งเนี่ยแค่ 69% เองนะครับ เพราะฉะนั้น 80 กับ 69% เนี่ยต่างกันหลายอยู่เด้นะครับ เพราะฉะนั้น โอ้โห ผู้หญิงนะเขาก็มีเรื่องทางนี้คือกันนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเขาเก็บเงียบ เขาจั่งใดล่ะ โดยความเป็นผู้หญิงเนาะ แต่ว่าพอในที่ลับปุ๊บ เขาก็สิแสดงตัวหลายกว่าผู้ชายนะครับ <laughs> เป็นความลับ ถ้าท่านเป็นผู้หญิงแม่นบ่ รับมาเลยครับ รับมาเลยนะครับ <laughs> ซึ่งเขาเปิดเผยว่านะครับ ช่วงที่ใช้บ่อยที่สุดของผู้หญิงนะครับ อยู่ในช่วง 18 ถึง 34 ปีนะครับ ใช้หลายนะครับ ใช้มือถือในการเบิ่งหนังผู้ชาย หนังผู้ใหญ่เนี่ยประมาณ 80% นะครับ ก็เหนือคาดนะครับ เพราะว่าที่จริงเนี่ยผู้เฒ่าเองหรือคนภายนอกเนี่ย เฮาเบิ่งกันเนี่ย เฮาก็คิดว่าผู้หญิงเนาะสิแบบบ่กล้าสิเบิ่งหนังแนวนี้นะครับ แต่เบิ่งจากสถิติแล้วกลายเป็นคนละเรื่องเลยนะครับ ผู้หญิงกลับเบิ่งหลายกว่าผู้ชายนะครับ และโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับ มีสถิติการเบิ่งเป็นอันดับ 3 รองจากมาเลเซียกับอินโดเท่านั้นนะครับ นอกนั้นประเทศอื่นๆตามหลังประเทศไทยนะครับ คือสาวไทยนี่ก็หนึ่งคือกันนะครับ <laughs> นี่คือสถิติคร่าวๆ คุยกันแบบสนุกสนานนะครับเนาะ 5 นาทีของผู้เฒ่านะครับ เอามาเว้ากันแบบอมยิ้มอมยิ้มนะ อย่าไปคิดอย่างไรนะครับ กับสถิติที่เขาให้มาเนาะ ไผก็มีสิทธิ์เบิ่งนะครับ บ่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายแหละนะ เพราะเฮาก็ต่างคนมีจิตมีใจคือกันนะครับ บ่ว่ากันนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาคุยกันแบบสนุกสนานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ 5 นาทีจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮามาเจอกันใหม่นะครับ กับผู้เฒ่านะครับ ในเรื่องไร้สาระนะครับ ที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขนะครับ <coughs> ฝากนะครับ ถ้าอยากฝาก อยากคุย อยากเม้นกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากให้กำลังใจผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่านะครับ จาก YouTube นะครับ ชื่อว่าผู้เฒ่า.com channel นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ใน YouTube ตอนนี้มี 83 วิดีโอแล้วนะครับ มีตั้งแต่วิธีการตัดต่อวิดีโอ วิดีโอตกปลา วิดีโอท่องเที่ยวนะครับ ถ้าท่านว่างๆ นะครับ ก็ลองเข้าไปเบิ่งนะครับ ผู้เฒ่า.com channel ครับ ขอฝากไว้สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ ถ้าท่านคิดจังใดนะครับ เม้นไว้ข้างล่างได้เลยครับเด้อ ถึงสิเป็นวิดีโอนะครับ แต่ผมก็สิมาเบิ่งและก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้ขอบคุณครับ